สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ที่ถ่ายคลิปก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นวันหยุดในช่วงหน้าหนาวอีกวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนได้หยุดอยู่บ้านพร้อมกันนะคะ มีพี่น้องบอกมนว่าให้อัปเดตเรื่องการเรียนให้ฟังหน่อยก็ ช่วงนี้มนก็จะต้องไปโรงเรียนอีกแค่สองอาทิตย์ก็จะได้ออกไปฝึกงานอีกแล้วนะคะ ที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าภาคเรียนนี้มนต้องเตรียมตัวสอบวิชาการจัดยาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โล่งไปอีกเปราะหนึ่งโล่งไปเยอะเลยนะคะ หลายคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องอิสานเดนมาร์กอาจจะยังไม่รู้ว่ามนเรียนอะไรนะคะ ก็มนก็เรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งภาษาที่นี่เขาจะเรียกว่า Social Sundhedsassistent นะคะ ก็เป็นสายงานแล้ว แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานในประเทศเดนมาร์ก ซึ่งถ้าเป็นบ้านเรามนก็ว่าคงจะไม่มี หรือว่าถ้ามีก็คงจะแตกต่างกันออกไปในลักษณะของการทำงานนะคะ มนก็เรียนมาได้สิบเดือนแล้วพี่น้องกว่าจะจบอีกทีก็เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ อีกนานอยู่ค่ะกว่าจะจบนะคะ ว่าด้วยในเรื่องของการฝึกงานครั้งใหม่นี้มนก็จะได้ไปฝึก เริ่มฝึกวันที่ สิบเก้า ธันวาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะคะ ครั้งนี้ก็จะต้องไปฝึกที่ศูนย์บำบัดสำหรับผู้ที่ใช้สารเสพติดแล้วก็ผู้ที่ติดเหล้าติดแอลกอฮอล์เป็นต้นนะคะ เพื่อนๆในห้องก็จะถูกส่งไปที่ฝึกงานที่ต่างสถานที่กันออกไปนะคะ บางคนก็ได้ไปฝึกอยู่กับผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชโดยเฉพาะ บางคนก็ไปตามศูนย์ผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบกระเทือนทางสมอง
ที่ฝึกงานนะคะมนก็ต้องเข้างานตอนเจ็ดโมงเช้าบางวันเลิกบ่ายสามบางวันเลิกสี่โมงพี่น้องก็เป็นกังวลอยู่นะคะว่าว่าถ้าหิมะตกมันจะออกบ้านได้ไหมถ้าวันที่หิมะไม่ตกนะหกโมงเช้ามันก็ต้องออกบ้านแล้วนะเพราะว่าใช้เวลาขับรถประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีเลยนะแต่ถ้าหิมะตกก็ต้อง <laughs> จะต้องทำยังไงต้องรอให้คนมากวาดหิมะก่อนซึ่งจะออกบ้านได้อีกตอนกี่โมงนี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นปัญหาช่วงหน้าหนาวนะคะหน้าหนาวทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากอย่างเมื่อวันก่อนอากาศติดลบนะคะตื่นเช้ามากระจกหน้ารถมนเป็นน้ำแข็งหมดเลยพี่น้องต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็เปิดความร้อนจนกว่าน้ำแข็งจะละลายนะคะซึ่งวันนั้นก็เกือบไปโรงเรียนสายกันเลยทีเดียวค่ะส่วนสองสาวปกติแม่ก็จะให้ขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้วก็ต้องเดินเข้าบ้านนะคะจากจากหน้าปากซอยนะคะหน้าหนาวแม่ก็กะว่าจะต้องคอยรับส่งลูกเองนะคะเพราะว่าสงสารลูกพี่น้องเดินตากอากาศหนาวเข้าบ้านนะคะซึ่งบางวันก็ฝนตกแล้วก็เปียกด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็กลับมาอัปเดตในการเชื่อมฟักทองกันต่อนะคะ หลังจากที่แช่ฟักทองไว้หนึ่งคืนแล้วเทน้ำทิ้ง หลังจากนั้นเราก็จะนำฟักทองนะคะ มาต้มนะคะ ต้มกับน้ำตาลนะคะ สูตรนี้ก็ง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากนะคะนำฟักทองมาต้มสักพักพอสุกแล้วก็หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลเติมน้ำตาลวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ รสชาติก็จะออกหวานๆค่ะพี่น้องเก็บไว้กินได้นานๆ กินคู่กับเนื้ออบนี่อร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ
โอเค ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จจากการทำฟักทองเชื่อมแล้ว พวกเราก็จะเตรียมตัวออกไปที่ Julemarked นะคะ ก็จะไปดูของคริสต์มาสที่ร้านค้าใหญ่มากเลยนะ แต่ละปีมนไม่เคยไปพี่น้องเพราะว่าติดงาน ปีนี้มาตรงกับช่วงที่วันหยุดพอดีก็เลยเดี๋ยวจะไปดูสักหน่อยนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ตรงข้ามกับที่ทำงานมนเลยพี่น้อง โอเค โอเค ไปยิ้มหวานสิลูก ยิ้มหวาน ไปยิ้มหวานสิลูก เอ้า เอายิ้มหวาน อุ้ยฟันเหรอ ฟายาฟันเหรอ ฟันร่วงแล้วใช่ไหม ฟันร่วงซี่ซี่ที่สาม อันนี้สองซี่ล่างนี่มันร่วงตั้งนานแล้วใช่ไหม แต่ซี่บนนี่เพิ่งจะร่วงเมื่อกี้นี่ หลังจากที่ข้าวเช้าเสร็จ น้องฟายาก็ โอ้ย ฟันหลอแล้ว อีกสักหน่อย อีกหน่อยนึงก็จะหลอทั้งสองซี่เลยนี่ ฟายาชอบไหม ฟันหลออย่างนี้ชอบไหม <laughs> เอายิ้มหวานอีกทีสิยิ้มหวานอีกทีดิ ยิ้มหวานสิ หนึ่งสองสามสี่ อืม อ่ะอันนั้นก็โยก โยก โยก เอาโยก โยกลูก เอาพี่น้องหนูฟันหลอแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า น้องไฟฟันหลอแล้วนะคะ
Hun har tre rokketænder.
มันมีสามซี่เลยเหรอลูก
Og jeg tabt tre tænder.
โอเค
Hvad?
Jeg har tabt tre tænder, og jeg har tre rykketænder.
Og du har.
โอเค <laughs> โอเค ดูท่าทางภูมิใจมาก ไม่มีที่จอดรถฟ้า ช่วยอีกไหมคะ ไม่มีที่จอดรถ <laughs> รถเยอะ Eller bare her, far, her, her, her.
Julemarked ก็คือร้านค้าที่ขายของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ ส่วนส่วน Loppemarked ก็คือร้านขายของเก่าขายของมือสองค่ะ ซึ่งก็จะมีของมือสองเกือบทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น
Er det rigtigt?
สากกระเบือยันเรือรบจริงๆพี่น้องเฟอร์นิเจอร์ถ้วยชาม เอ่อเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ค่ะหลังจากที่พวกเราเดินมาหมดเกือบทุกร้านแล้วนะคะ แล้วก็มาหยุดสะดุดตาที่ร้านนี้เลยร้านขายแก้วนะคะ เป็นแก้วเก่าแก้วสมัยโบราณพี่น้อง มนก็มาสะดุดตาตรงที่แก้วสีเขียวนี่นะคะ สวยมากๆเลยนะ มันก็จะมีทั้งแก้วเบียร์แล้วก็แก้วไวน์นะคะ เป็นของหายากนะคะ เขาขายกันราคาแค่ใบละสิบโครนนะคะ มนก็เลยเหมามาห้าใบนะพี่น้องสวยมากๆนะคะ
อืม
พอจำได้พี่น้องก็จะได้แก้วไวน์ That's sweet sweet เหรอ Yes, sir.
En har vi brugt.
Okay.
Ja, ja. Hvad tager du for?
Hvad sagde du for hvad? Bare her. Det koster ingen hvis jeg.
Hvad for nogle de to der?
Det to der.
Så bruger du min.
Og den der vil jeg gerne købe. ตรงนี้ โอ้คนเยอะมาก อืม ข้างหลังฉันไม่รู้
ค่ะพอกลับมาถึงบ้านก็นำแก้วที่ซื้อมานะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ ส่วนฝาเขาก็ไปค้นหาราคาแก้วห้าใบที่ซื้อมานะคะ ซื้อมาใบละสิบมีทั้งแก้วแก้วเบียร์แล้วก็แก้วไวน์นะคะ ฝาเข้าไปเจอในราคาขายในออนไลน์นะคะ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบโครนนะคะ เป็นแก้วเบียร์นะคะ ส่วนแก้วไวน์เขาขายกันอยู่ที่สี่ใบห้าร้อยโครนนะคะ ที่มนได้มาทั้งหมดก็คือสามใบนะคะพี่น้อง <coughs> ก็แอบดีใจนะคะที่ได้ของถูกนะคะ นี่แหละค่ะข้อดีของ Loppemarket นะคะ ก็คือขายของไม่แพง ยิ่งถ้าเป็นยิ่งถ้าเป็นร้านค้าที่ขายของเพื่อนำรายได้ไปเป็นให้การกุศลนี่ก็จะยิ่งถูกไปอีกนะคะ
halvtreds per styk. Det er et fint nyt sted. Er det det?
ส่วนน้องไฟยาก็ไม่สนใจอะไรหรอกได้ขนมมา <laughs> น้องไฟยาขอขนมมาห่อหนึ่งค่ะ เอาไปให้พี่ย่ากินด้วยนะ ไปไปแบ่งกันนะคะ